สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันทนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับบทอ่านเสริมของบทที่ 8 ภูมิใจภาษาไทยของเราค่ะ บทอ่านเสริมบทที่ 8 นี้จะเป็นหัวข้อในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ซึ่งจะเป็นบทร้อยกรองนะคะ มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน เด็กตะโกนกึกก้องร้องเรียกแม่ เริ่มใช้คำไทยแท้มาแต่ต้น ไม่มีต่างภาษามาปะปน ทุกๆคนก็สุขสบายใจ แม่อยากให้ลูกรักได้พักผ่อน ก็ไกวเปให้นอนจนหลับไหล สำเนียงกล่อมร่ายร้องทำนองไทย ติดหูแต่สมัยโบราณมา พอโตขึ้นส่งเจ้าเข้าโรงเรียน ได้เริ่มอ่านเริ่มเขียนเรียนภาษา ภาษาไทยนั้นได้พัฒนา เป็นภาษาขีดเขียนให้เรียนกัน บ้างชอบอ่านถ้อยคำทำนองเสนาะ ภาษาไทยไพเราะไม่แปรผัน มีเสียงวรรณยุกต์ทุกๆชั้น ขับร้องกันได้ง่ายคล้ายดนตรี ฉะนั้นหรือจะไม่ให้รักเจ้า ภาษาไทยของเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมี ของดีๆชื่อว่าภาษาไทย อันนี้เป็นบทร้อยกรองของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ ชื่อบทร้อยกรองว่าในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ เป็นยังไงบ้างคะ การอ่านบทร้อยกรองของบทที่ 8 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพบกับครูวันได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ